มสิทธิเขาฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย
ไม่สบายแต่อยากกินเป๊ปซี่แล้วครับ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จมาเคลียร์งานลูกค้ากันให้จบจบกันเลยดีกว่าวันนี้ ก็ใครจะเรียนใครสั่งงานโทรมานะคะ มีพระเกจิมงคลครับ เดี๋ยวไว้วาดไปนั่งดูข่าวไปด้วย โอเคครับ ขอกินข้าวกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาเคลียร์งานตัวเล็กกันนะพ่อคุณแม่ครับ คงเสร็จครับวันนี้ครับ ขาข้างเดียว เดี๋ยวผมอาจจะใส่แสงแวบๆรอบๆทำให้ดูแบบ ดูดีขึ้นนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน ขอบคุณบิ๊กซีอารุรีให้นั่งทำงานครับ เพิ่งตื่น ซักผ้าแล้วก็มาเลย กินข้าวไหมครับ ตอนนี้ผมกินข้าวเสร็จแล้ว โอเคครับ มาเคลียร์งานกันขาข้างนี้ จะได้ส่ง ลูกค้าเลย ใครจะเรียนจะสั่งงานโทรมานะครับ มีพัดเกจิกนะครับ ด้านหลังมีอีกหลายแผ่นเลยนะครับ เอา หลวงปู่เรือง เอาหลวงปู่ถม หลวงปู่ถมวัดมณี หลวงปู่เรืองวัดเขาสามยอด หลวงปู่ทวด หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อกลวยขึ้นนะครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ขอบคุณข่าวเที่ยงไทยรัฐที่อยู่เป็นเพื่อนครับ มีปะทะการชุมนุม <laughs> ตอนนี้ดูโอเคครับมาเคลียร์งานกันต่อเลยดีกว่า แล้วก็ค่อยๆคุยกันนะ <laughs> เย็นเจอกันงานพุทธบาทสระบุรี ครับ ขอบคุณวิทยารุรีให้นั่งทำงานครับ โอเคครับเคลียร์งานแล้ว ทำหัวมาแล้วครับ มาเก็บดีเทล ขาตัวเล็กกันดีกว่าได้จบงาน <laughs> โอเคครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองทุกคนเลย มีอีกหลายแผ่นนะครับ ทุกแผ่นมี ด้านใต้มีอีกหลายองค์เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน จบงานกันดีกว่า ยัง บ่ายสองจะบ่ายสองจะครึ่งแล้ว ขอบคุณมิกซี่ยารุรีให้นั่งทำงานครับ ขอบคุณข่าวเที่ยงไทยรัฐที่อยู่เป็นเพื่อนครับ วาดผงคาร์บอนนี่เปลืองพู่กันจริงๆแต่งมาก็หัวไม่นุ่มเหมือนเดิมเลย ผมต้องหาวิธี เอายังไงดี เดี๋ยวลองเป็นรูปกับกระดาษทราย กดนี่ไม่นุ่มเหมือนตอนซื้อมาตอนแรกเลย <laughs> แต่งพู่กันมา โอเคครับ เคลียร์งานต่อแล้ว
มสิทธิเขาฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย
ตอนนี้ใส่ background ตัวเล็กแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวได้เห็นงานแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ครับโอ้ตอนนี้ฝนตกหนักเลย พ่อค้าแม่ค้าที่วัดพระพุทธบาทจะเป็นยังไงนี่ <laughs> โอเคครับสู้ๆครับพ่อค้าแม่ค้าครับแต่มีโดมใหญ่อยู่นะแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าหลักมีโดมใหญ่อยู่ นะครับ พี่ชายสวัสดีครับ พี่ชายสวัสดีครับ <laughs> พี่ชายร้านเสื้อผ้า <laughs> ก็ เดี๋ยวครับ background เสร็จก็โทรหาคุณพ่อมารับงานเลย <laughs> คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวสวยเลยทีเดียว โอเคครับยังไง ผมอาจจะใส่แค่ background อาจจะไม่ได้ใส่แสงแวบๆเข้าไป หรืออาจจะลองใส่ดู <laughs> โอเคครับทำ background ก่อนครับใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองทุกคนเลยถ้าเกิดใครจะบูชา ถูกเข้าไปใน Lazada Shopee ร้านครูโน๊ตลพบุรีนะครับ แล้ววันนี้กราบขอบพระคุณ คุณพี่ อาคุณอาและพี่ชายที่ หวัดดีแบ็คพิงค์ <laughs> โอเคครับไม่เจอนาน <laughs> ครับ โอเคครับคิดถึงครับ <laughs> น้องสาว ก็แต่งตัวคล้ายๆแบ็คพิงค์ก็เลยเรียกฉายาแบ็คพิงค์นะครับ ก็ โอเคครับเดี๋ยวผมเคลียร์งานลูกค้าครับ ก็กล่าวขอบพระคุณคุณอาที่สั่งงานหนุมานทรงเครื่องทรง ไม่รู้จะเป็นงานวาดหรืองานปั้นงานลงสีเดี๋ยวจะคุยกันทางไลน์ ถ้าเป็นงานปั้นก็คงได้มันกันนะ หลายขบวนการสะใจดีรับงานปั้นปั้นหล่อ ทำพิมพ์ขบวนการช่าง10หมู่ <laughs> บางครั้งวาดก็แบบ ไม่รู้สึกมันเหมือนกันนะ ทำงานช่างสิบหมู่แม่งทั้งแกะไม้แกะเหล็กฉลุเหล็กปั้นหล่อทำพิมพ์มันตรงเนี้ย <laughs> แต่ผมก็ไม่เก่งนะแค่ทำได้เฉยๆครับโอเคครับอยากแค่งานคุณพ่อคุณแม่ก่อนครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ วงการช่างสิบหมู่ <laughs> ได้สัมผัสทองคำแท้ <laughs> แต่ถ้าเกิดเป็นงานทองให้ปิดทองนี่ผมจะปิดทองคำแท้อย่างเดียวนะ ทองเคผมไม่เอาเลยเพราะว่า ทองคำแท้ดูดเข้าไปนะเด็กๆเป็นความรู้รอบตัวทองคำแท้ดูดเข้าไปมันจะละลายในร่างกายได้แต่ทองคำ ไม่แท้อะทองเคอะดูดเข้าไปแล้วมันจะเป็นมะเร็ง เป็นความรู้รอบตัวนะเด็กๆทองปลอมมาทองเค มันจะละลายเหมือนทองแหละแต่ว่ามันจะไม่สลายในร่างกายแต่ทองจริงมันจะสลายในร่างกายมันอันตรายตรงนี้ทองเค ไม่รับปิดทองเคนะครับ <laughs> โอเคครับว่าต่อแล้ว ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่รุ่นเลยครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่
ขอจบงานตัวเล็กครับ เหมือนฝนจะหยุดแล้วผมว่าผมจะกลับไปพัก สักงีบ <laughs> แล้วก็ตอนเย็นมาลุยงานกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเย็นจะเป็นรูปอะไร รอยพุทธบาท แบบไหนอีกใครอยากบูชารอยพุทธบาทไปที่งาน วัดพุทธบาทนะครับ ตอนเย็นครับฝนคงหยุด เพราะว่าผมไปฝนไม่ตกเลยครับแต่ลพบุรีหนักมาก <laughs> โอเคครับ พ่อคุณแม่ขอจบงานตัวเล็กครับ ยังไงเดี๋ยวโทรติดต่อคุณพ่อคุณแม่ก่อนว่าจะมาหรือไปส่งจะมารับที่ไหนหรือไปส่งที่ไหนครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ รับงานศิลปะทั้งโลกเลย <laughs> เอาอีกแล้ว ไม่เก่งนะครับแต่ทำทุกอย่าง ให้เกจิทุกองค์คุ้มครองทุกคนเลยนะครับ ขอให้ เดี๋ยวขอจบงานตัวเล็กครับ ว่าไม่สวยขอโทษทีนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับขอบคุณวิกซีใหญ่ลุยให้นั่งทำงานครับ
มสิทธิเขาฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย โอมสิทธิเขาฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย
ตอนนี้ผมกลับห้องแล้วนะครับ พ่อหลวงเราข้างของครับ ฝนก็ยังรินๆอยู่ ถ้า ยังไงฝนหยุดก็คงเย็นแล้วมั้งครับ เย็นเจอกันงานพุทธบาท ดูอะไรดูข้อมูล ศึกษาอะไรในเน็ตเลย โอเคครับ คุณวิกซี่ใหญ่นั่งทำงานจนเสร็จครับไงคุณพ่อคุณแม่โทรมานะครับ ถ้าเกิด ยังไงมารับก็จะออกไปครับ ถ้าเกิดยังไงให้ไปส่งตัวไหนก็บอกครับ ขอให้พ่อหลวงข้างของครับพักแล้ว นอนสักงีบดีกว่า โอเค ครับ ไปแล้วครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่